เลยว้วก็จะได้พบพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าทรงพระนามวบาพระเสยริยะเมตไตรนะจ๊ะขอให้หายใจกันเอาไว้เนอะเรามาทัวนกันนิดนะจ๊ะบคุคคลใดก็ตามที่มีความปรารถนานยิ่งใหญ่เชกเช่นเดียวกันกับพระสัมมาสมัมพุทธเจา้า อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีหัวใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีความเพียรพยายามแล้วก็มีความอดทนอดกลัน้นไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไม่จะต้องแลกมาด้วยชีวิตบุคคลผู้นั้นก็จะได้นในมิตรกันนามซึ่งถือว่าเป็นนามที่เกิดขึ้นจากคุณธรรมของบุคคลนั้นว่าพระโพธิสัตว์ เราจำกันได้ไหมจ๊ะเราเว้นกันไปหลายวันเนาะกี่วันจะเนี่ยเว้นหนึสามวันนาะสำหรับคำว่าพระโพธิสัตว์นั้นประกอบขึ้นจากคำสามคำคือคำว่าพระซึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐโพธิซึ่งแปลว่าการตัดสรูวสัตว์หมายถึงสัตว์โลกทั้งหลาย ถูกต้องจ้ะแตนั้นเมื่อเรานำคำทั้งสามคำมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่าพระโพธิสัตว์ซึ่งกหมายถึงบุคคลผู้ที่มีหัวใจอันประเสริฐและมีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่โดยมุ่งที่จะตัดสูตรเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตเพื่อที่จะได้รื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ภัยในวตาสงสารไปพร้อมๆกัน บุคคลใดบุคคลที่มีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ก็มีความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตเมื่อสังสมบารมียังไม่แก่รอบหรือยังไม่มากพอเราก็จะเรียกแบบปกติทั่วไปว่าพระโพธิสัตว์แต่ถ้าเมื่อไรที่บารมีเริ่มแก่กล่าคือมีกําลังบารมีใกล้ที่จะได้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า รเราก็จะเรียกพระโพธิสัตว์เท่านั้นว่าพระบรมโพธิสัตว์แยกออกไปจ้ะจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดพระโพธิสัตว์จึงถือเป็นบุคคลที่มีจิตใจยิ่งใหญ่มหาศาลเกินเปรียบเพราะในระหว่างที่พระโพธิสัตว์กำลังรเริ่มสั่งสมบารมีอยู่นั้น ตัวของท่านเองก็ยังไม่รู้หนทางที่จะออกจากทุกข์ว่าจะต้องทำอย่างไรและจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานขนาดไหนแต่ท่านก็รู้แค่เพียงว่าสักวันหนึ่งานจะต้องออกจากคุกแห่งวัฏสงสารไปให้ได้เมื่อออกจากคุกแห่งวัฏสงสารนี้ได้แล้วท่านก็จะขอเป็นผู้นำที่จะนำพาสัพสัตท,ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากข่วงแห่งทุกข์ไปพร้อมๆกับท่านให้จงได้เนี่จะถ้าออกจากภพสามนี่แหละจ้ะพ้นจากการปว่าจะเกิดท่านจะไม่ไปตามลำบงังในความที่พระโพธิสัตว์เป็นบุคคลผู้ที่มีจิตใจยิ่งใหญ่มหาศาลเกินเปรียบนี่เองจึงได้มีผู้อุปมาเปรียบเทียบมโนปณิธานันยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์เอาไว้ว่า หากแม้ว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้จะเต็มไปด้วยป่าภัยที่มีเรียวหนามอันแหลมคมซึ่งมีริยะทางไกลถึงหนึ่งล้านสองแสนนพราพระบริสั์ก็จะมุ่งหน้าเหยียบย่ำบุกฟาขวากหนามันแหลมคมที่ท้าเปล่าจนไปถึงที่สุดของปลายทาง แปลว่าอะไรอะไรก็ไม่เป็นอุปสรรคกับความมุ่งมั่นต่างแจนั่นเรามาจบกันตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะด้วยความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีหวัวใจอันเด็ดเดี่ยวมั่นคงมีความเพียยายามแล้วก็มีความอดทนอดกลัน้นวันไว้ต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไม่จะต้องแลกมาด้วยชีวิตเพราะขนาดไม่ได้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็ยังเจออุปสรรค ทางความปรารถนาจะพ้นทุกขในภูมิของพระอาหารหันต์ก็ยังเจออุปสรรคในภูมิของพระปัจเจกับพระพุทธเจ้า,จาก็ยังเจออุปสรรคนี่ใหญ่กว่าน,นั้นทําไมจะไม่เจออุปสรรคแต่ก็ไม่หวนไหวเอาพระโพธิสัตว์ไม่หวนไหวจึงได้มีผู้อุปมาเปรียบเทียบหัวใจยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์เอาไว้ดังนี้ว่า หากแม้ว่าจักรวาลันกว้างใหญ่สุดประมาณนี้เนี่ยจะมีฐานเพลิงร้อนละอุหยุดเต็มไปหมดทั่วทั้งจักรวาลพระพธิสั็จะมงนานเดินลุยฐานเพลิงที่ร้อนละอด้วยเท้าเปล่าไปจนสุดมือนจักรวาลน,นี่จักรวาลที่โลกที่มีสำเนาไปมื่นโลกธาตุตามทันไหมเจ้านี่ท่านยังสู้บริการตามคนมาบวช บาสิกาแก้วร้านกนเนี่ยอืมไปเทียบกับอันนี้ไม่ได้เพราะไม่มีทานเพลิงอ<ช>รานละอุเลยนี่นะเออเแค่เราใส่คารคนาดา,า,ากับโมโดโบนั่นนะแนละแล้วก็ไปได้สบายเลยแล้วก็ไม่ต้องลุยทานเพลิงที่ร้อนละอุด,ด้วยนี่นะยังไม่ชวนมาหนา่อยนี่นะจ๊ะการชวนมาบวชพระก็เช่นเดียวกัน หรือเข้ามาบวชพระนี่นะในยามศึกต้องสู้ศึกแต่ว่าอย่าไปศึกนี่นะเออศึกษาไน่อย่าเนาะถึงช่วงที่จะสู้ศึกไม่ใช่ศึกไว้แล้วก็ใบสู้ไม่ใช่นี่เนาะ อันนี้ไปถึงลูกมหานะส่วนผู้ที่เขามีความจําเป็นที่เขามาบวชช่วงสั้นภาษา้นจนจำเป็นเพราะว่ามีครอบครัวทุกครัวครอบไว้อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ต้องไปอย่างอะไรอวรนนี่เนาะสักวันหนึ่งเราต้องกลับมาใหม่ยิ่งบวชช่วงเป็นพระพี่เลี้ยงเราต้องกลับมาเออนี่เนาะถึงใจว่าเข้าข่าย นี่นะเ <Okay. S 1> ข้าข่ายพระโพธิสัตว์ uh oh. หรือหาไม่ว่าจักรวาลกว้างใหญ่สุดประมาณนี้จะแต่ไมไปด้ภูเขาแหลกี่มีปเปลวไฟลุกโชนช่วงอยู่ตลอดเวลา uh oh. อีกทั้งตามพื้นหนึ่งระหว่างซอกของภูเขานั้นยังแต่ไมไปด้น้ําทองแดงร้อนที่หลอมละลายอยู่ทั่วทุกพื้นที่พ uh oh. ระบพิสัต์ก็จะมุ่งหน้าแหวกไหา้ผ่านน้ำทองแดงอันรอ้อนแรงนั้น uh oh. ได้กำลังแขนทั้งสองตนเองไปจนสุดมื่นจักรวาล นี่ก็เป็นเข้าอุปมาเลยจ้ะก็แปลว่าการบวชทุกครั้งเราก็ต้องลุยกันให้สะบั้นหันแหลกเลยนี่เนาแะแล้วมืมาบวชแล้วก็ต้องฝึกต้นต้นที่บเป็นดับ,บะนี่เป็นพราแท้เป็นอุปสิกาแก้วแท้ตัวอย่างท่ยอยคำอุปมาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้สแสดงให้เห็นว่าหัวใจของพระโพธิสัตว์ยิ่งใหญ่มหาศาล เกินกว่าที่บุคคลทั่วไปจะมาเปรียบได้เพราะแม้ท่านจะเจอกับบุศักรค์ที่หนักหนายิ่งในชีวิตแต่แท่านก็นยอมที่จะเอาชีวิตของตอนเองเข้าแรกเพราะฉะนั้นเรื่องเชนเดเวนมันจีบจอยแล้วก็ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี่นะโดยเฉพาะในช่วงที่กำลังจะต้องมาปกป้องฟื้นฟูพุทธศาสนานี่เราต้องตื่นเถอะนี่ ตื่นเถิดชาวไทยบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราชาวพุทธทุกคนต้องลุกขึ้นมาปกป้องและฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรืองเป็นศาสนาประจำชาติไทยเหมือนยุคสมัยปู่ย่าตายายของเรา ชีวิตเห็นผู้เท่านั่งอยู่ <c oughs> แต่แม้พระโพธิษัทจะไม่อาจล่งรู้ได้เลยว่าความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่านจะสําเร็จลงเมื่อใดในขณะไม่รู้นะจ๊ะมันต้อจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนีม่ต้องว่ายในทะเลเหรานั้นให้ไกลกว่านั้นแต่ถท่ะนั้นท่านก็ไม่เคยที่จะท้อแท้ท้อถอย มีแต่จะมุ่งหน้าสั่งสมบุญสร้างบารมีเรื่อยไปจกนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางโดยคิดแต่เพียงว่าอุปสรรคมีไว้ให้ข้ามนในคือการได้ตัดสุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสามมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตานี่เนาะและด้วยเหตุที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีด้วยหวัวใจที่ เด็เดียวมั่นคงแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นจึงทำให้ในบางชาติแม้่านจะพร,ะราดพลั้งไปถือกำเ,เนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน,นจะลืมว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์หรือพระบรมโพ,รรพธิสัตก็หนีไม่พ้นลอบกำมอนะกฎแห่งการการะทำดูเหมือนว่ากฎนี้คอยดูแลพฤติกรรมของมนุษย์อยู่ของทุกๆคนทั้งความคิดคำพูดและการการะทำ ถูกกฎนี้บังคับอยู่ที่ไม่เห็นเจ้าของกฎนี่นะจ๊ะแต่ว่าทั้งหมดอยู่ตรงนี้แหละจะไปเห็นเจ้าของกฎได้แต่เมือ่อใจตั้งตั้งมั่นอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ตรงนั้นเราจะถึงจะเห็นตรงนี้ ได้เหตุที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงแล้วก็มีความอดกลั้นยังทําให้ในบางชาติแม้ท่านจะพลาดพลั้งไปถือกาเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ท่านก็นจะได้ไปเกิดเป็นผู้นําในการทําความดีและเป็นสัตว์ที่ไม่คิดที่เบียดเบียนใครประมาณว่าถ้าท่านพลัดไปเกิดเป็นราชสีจะเป็นราชสีที่ใจดี ไม่ยอมกินเนื้อของสัตว์อื่นนีน่นานๆฟังดีคึงลงยืนมองลฤษฎีตึงหนัวยำในถูกทำเขาไปที่มาพอนิ่ก็ัวลงจะหอนได้ดออกเหมินจำบทอแล้วไหมป้อหาทุ่งหีไปจะเบื่อตายอยหาชีวันทีนราชสิ บปลีสัจฉิใดจีใดฮะว่าไงนะคือต้งยิ้มมังงลนสัจึงว่าครั้งหนึ่งยังมีราชสีตัวหนึ่งยมอมตัวทำเขาปะหิมะผาอยู่ในถ้ำทองคาปะหิมพผาอยู่ตก็รงจะหอนมันกำลังจะหิวได้ดออกมาได้ได้ดอกมากำผอแล้วไหวปอกจากถ้ำแล้วมองไปหาทุ่งหญ้าเพื่อจะเบื่อก็หยิที่ทุ่งหญ้าเพื่อจะไปกินหญ้าหมอชีวิ ันชื่อว่าดิโน,โราดนราชสีดินราชสีเป็นลิสชัเป็นราชสีดีใจดีดินราชสีมีคนละเอียดสีได้คล้ายสีขานกพิรากินยานั้นเป็นอาหารมีฟันคลพวกวัวควายหรือสัตว์กินพืชเป็นอาหารคนต้มงตัวคนเป็นลายมองดูคล้ายคนก้นปอย ราชสี้าอกมีแผงคนรูดปดอกบัวมีคนที่หัวเป็นกุ้งเรียบสมบมเสมอสวยงามอง ราชสีเป็นราชสีใจดีเรารักราชสีใจดีโอ้ดนนาราชาสีเ็นนาราชสีเป็นราชสีใจดีเรารักราชสีใจดีโอเดนนาราชสี <c oughs> หรือแม้ในบางชาติที่พราบริษัทย์ได้ไปบังเกิดเป็นมนุษย์ที่มีฐานะยากจนหรือเกิดเป็นคนเข็นใจแต่ตั้งก็ไไปเคยน้อยใจหรือคิดท้อแท้ท้อถอยในโชคชะตาของชีวิตสามยังกลับนำวิกฤตมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ท่านได้สั่งสมบุญสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่แบบไม่รู้เบื่อไม่รู้หน หรือแม้ในบางครั้งจะมีมารหรือคนผ่านมาคอยขัดขวางหรือกลั่นแกล้งเพื่อให้พระบิศิสัตว์เลิกสร้างบารมีโดยวิธีการต่างๆน,นาๆนะเช่นไปชนขบวนปาฏิการแก้วเข้าก้อนหินขวางรถอะไรอย่างเงี้ยนี่ชี้เลยเดินลงจากรถบอกมาขวางฉันแต่ห้ามขวางรถ แล้วก็กลับแพ้ภายไป,ไป <Yeah. S 1> กลับไป <Yeah. S 1> นี่เ <Yeah. S 1> จอรอยเย็มรล้วถ้คำมันประเสริฐนี่จ้ะจะมีมาแล้วคนพานมาคอยขัดขวาง <Yeah. S 1> หรือกันแกล้ง <Yeah. S 1> ไปพระโพธิสัตว์เลิกสร้างบระมีด้วยวิธีการต่างๆนั้นนะาที่ได้อธิยาสัยรักในการสร้างบระมีอย่างอาชีวิตเป็นเดิมพันของท่านจึงทำให้ท่านไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคหรือสิ่งต่างๆที่มากระทบ ทั้งยังคงมุ่งมั่นในการสั่งสมบาร,รมีสร้างบาร,รมีต่อไปอย่างไม่หวั่นไหวและดยความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีหัวใจรักในการสร้างบาร,รมีอย่างไม่มีประมาณนี้เองเราจึงสามารถสรุปอัธยาศัยรักในการสร้างบาร,รมีของพระโพธิสัตว์ได้6กประการใครอยากเป็นพระโพธิสัตว์ก็ต้อง ึกษาไว้เลยจะดังต่อไปนี้คือหมน่าจะเขียนไว้ตรงนี้เนอะข้างบน,ต,นตัวอักษรอัิยะสายข้อที่หนึ่งก็เรียกว่าเนคำมัชชาใสสเลนอนหนูกอไก่ขอไข่แมงกาดหม้อมแล้วหม,ม,ม้อแมงกาดช,าช,าชาอช้างชอกระเชอสระอาสอเสือแมงกาดยอยักษ ในคามัชชาใสหรือเนคำมาำมบอกอัธยาอชาใสนะหมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยน้อยไปในการบรรพชาและมีความคิดที่จะออบวชในทุกๆุกชาติเลยเพราะโดยปกะติพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่เห็นภัยของวัตถุสงสารแล้วก็โทษของกามแล้วก็มีความรักในเพศบรรพชิตเป็นอย่างยิ่ง ตามทันไหมจ๊ะอัธยาศสายข้อที่สองเรียกว่าวิเวกัชฌาสัยก็คือวิเวกบวกอัจชาใสายหมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาิสายชอบอยู่ในที่เงียบสง,งัดมีความสงบวิเวก และเชออยาจะเพียงลำพังคนเดียวไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมสถานที่ใดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบปราศจากความวุ่นวายและเสียงเอือทึกคึกโครมพระบริษัทย่อมมีความพึงพอใจในสถานที่นั้นยิ่งนักเพราะโดยปกติพระบริษัทจะเป็นุ้ติเห็นโทษภัยของการคลุกคลีด้วยหมคณะ ถ้าจะมีความยินดีในที่นั่งที่นอนอันสง,งัดเหมาะสมต่อการทำใจให้สงบถามทานไมจ๊ะอัธยาศัย,อ,ย,ศยอัธยาศัยข้อที่สเรียกว่าอโลพัชชาสัยคืออโลพะบวกอัชารัยายนะจ๊ะหมายถึงพระโพธิษัท จะมีอัธยาศัยพอใจในการบริจาคทานเป็นชีวิตจ,จิตใจคือชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้เอาชอบให้ชอบบริจาคหากมีช่องทางใดที่จะทำให้ท่านบริจาคทานได้ท่านก็จะทําทานอย่างเต็มที่เต็มกำลังคือชอบให้เนี่ยนี่นะคือยิ่งให้ยิ่งมีความสุขปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ยิ่งปลื้มอย่างนี้นลจ้ะนอกจากพระบริษัทอาสามข้อข้อ,ขอที่หนึ่งอะไรนะจ๊ะแปลว,ว่าอธิษฐา,ายในการบวชข้อที่สองอบวชแล้วก็ชอบอยู่ในที่ิบเงียบชีวิตเวก ข้อที่สามถูกต้องอยะชอบเป็นผู้ให้ในี่นะจ๊ะนอกจากพระบริษัทจะชอบการบริจาคทานแล้วท่านยังยินดีที่จะคบหากับบุคคลผู้ปราศจากความโลภและไม่มีความตระณีเป็นยิ่งนักคือใครที่ไม่โลภและไม่ตระณีนี่นะ พระบริษัทที่ชอบมากเลยจะคบหากันอย่างนี้นะจ๊ะสุดทยาศัยรักในการสร้างบารมีของรบริษัทอีกสามประการที่เหลือจะเป็นอย่างไรนี่เนยเราคงต้องติดตามกันในตอนต่อไป